เข้าสู่โหมดเตรียมอาหารครับ มื้อนี้บ่มีคณะ หลวงพ่อก็ไปปฏิบัติศาสนกิจ ก็เลยอยู่แต่เพาะพระลูกพระหลานกับคนงาน ช่วงนี้ก็เลยเข้าครัวเองครับ คนงานกำลังทำความสะอาดห้องครับ ทำความสะอาดห้องพักสำหรับผู้จาริกแสวงบุญ เพิ่นมาพัก หลังจากคณะหนึ่งกลับไปแล้วก็ต้องทำความสะอาด ซักผ้าปูที่นอน เอาผ้าห่มไปซักไปตากครับ ทำความสะอาดไป คณะใหม่มาครับ รอรับคณะใหม่ที่สิมาพักต่อไปครับ ก็อาศัยคนงานของคนอินเดียเฮานี่แหละครับ เป็นคนงานประจำทางวัดเฮา <coughs> วัดกุสาวดีครับ กุสาวดีพุทธวิหาร คะน้านี่ก็ปลูกเองครับ ไปซื้อพันธุ์มา อินเดียมีพันธุ์สองอย่างครับ คือพันธุ์ที่เขาเฮ็ดเป็นต้นพันธุ์ คือเขากล้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ เขาเอาต้นกล้ามาขายครับ เขาขายต้นกล้านำครับ แต่หมายความว่าเฮาบ่ต้องไปกล้าเอง เฮาบ่ต้องไปกล้าเอง ไปซื้อเอาต้นกล้าที่เขากล้าไว้แล้ว ต้นน้อยๆ เขาสิหลกมาครับ เขาสิหลกมาขาย มัดละ 20 รูปี มัดละ 20 รูปี เฮาก็เอามา เฮาเฮ็ดแปลงไว้ครับ เฮ็ดแปลงไว้ก็ไปซื้อมาลงแปลงเลยครับ ซื้อมาลงแปลงเลย บ่ทันโดนก็ได้กิน เพราะฉะนั้นผักนี่ก็ถือว่าเป็นผักปลอดสารก็ได้เลยครับ พุ้น ต้นใหญ่ นี่ครับ เฮาก็เบิ่ง ใบใหญ่ใบกรอบดีครับ เอามาต้มกับแจ่ว นี่ลวกผัก <coughs> อันซุมใดมันอ่อน เอาไว้ถ้าผัดก็ได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่เน้นผัดแล้วครับ เบิ่งว่ามันเป็นตากินบ่ ถ้ามันแก่โพดเราก็เอาออกครับ มันกรอบเด้ครับ มันกรอบ มันหนาว หนาวแล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันกรอบดี นี่เป็นนำสัญชาตญาณเลยครับ บ่ได้ไปฝึก บ่ได้ไปเรียนมาไสดอก แต่ว่าไปกินเป็นอยู่ ผมก็เลยว่าคันกินเป็นก็ต้องเฮ็ดเป็นครับ เวลาเขาเจ้าเฮ็ดสู่กินนี่ เขาเจ้าปอกเปียกออก เขาเจ้าต้มตั้งแต่แกนในมันหวานจ้วยๆ เขาเฮ็ดสู่กินเขาก็คือจั่งเฮ็ดแซ่บอยู่นะ เฮาก็จื่อไว้ครับ โอ้ เขาเฮ็ดแบบนี้ตั๊ว บัดยามเฮาเฮ็ดกิน เฮาก็เฮ็ดคือเขาเฮ็ดสู่เฮากินนะครับ บ่หาแต่ต้องไปเรียน หรือว่าเลียนแบบ เฮาถือว่าเลียนแบบเอา นี่ครับ สิหัดคั้นส้ม สิไปหาเบิ่งอันผักหอมงามๆ มาคั้นใส่หัวกะหล่ำ กะหล่ำ มีแต่หัวใหญ่ๆ เป็นตาคั้นส้มแซ่บครับ เอาส่วนดอกมันไปต่างหากครับ ส่วนดอกมันนี่ มันอ่อนๆ เฮาก็ ซุมมันอ่อนเฮาก็ไว้ต่างหาก แยกไว้ ซุมมันแก่นี่เฮาก็เอาพอกินได้ครับ แก่หลายเฮาก็บ่เอา แก่หลายมันแข็งหยาบ เฮาก็บ่เอา พอดีกิน แล้วก็ปอกเบิ่งครับ ปอกมันสิกรอบเด้ครับ เวลาต้ม กัดกับลาบกับแจ่วกับป่นนี่ โอ้ย หวานจ้วยๆ ครับ ลำใหญ่ใหญ่แฮงหวาน แฮงลำใหญ่แฮงหวาน ถ้ามันอ่อนคักมันก็บ่เป็นเยื่อ มันก็ปอกบ่ได้ ถ้ามันอ่อนเฮาก็บ่ต้องไปปอกหลาย นะครับ เตรียมเฉพาะเฮ็ดอันนี้เด้นี่ เตรียมไว้ถ้าเฮ็ดลวกผักครับ กับป่นกับแจ่วก็ว่าไป พุ้นไหมครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ไหม ดอกใหญ่ๆ ครับ งามๆ ผักปลูกเองเลยครับนี่ ซอยกันปลูกอยู่นี่ล่ะ หมู่เพิ่น หมู่ครัวแหน่ หมู่ลูก พาลูกพาหลาน ซอยกันปลูกกันเบิ่ง ยามนั้นคะน้ามาก็ คะน้าบ่ได้ซื้อครับ คะน้าบ่ได้ซื้อ เฉพาะอยู่สวนนี่ก็เหลือกินแล้วครับ กินบ่ทันเด้ครับนี่ เป็นดอก ซุมเป็นดอกนี่คือซุมกินบ่ทัน หลาย เบิ่งครับ ความกรอบมัน พุ้นเด้ครับ พุ้นน่ะ กรอบดังพวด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  กรอบคักหลาย แยกออกครับ ลำมันเฮาก็ปอกเปียกก่อน ก็ปอกเบิ่งครับ คันลำ คันฮอดหม่องแข็งเฮาก็บ่เอา เอาเฉพาะหม่อง กะว่าต้มแล้วมันหวานๆ คือเฮากิน เวลาเขาเจ้าเฮ็ดสู่กิน ยามต้มมันเอามากินคือหวานจ้วยๆ ดีแท้ เฮาก็เบิ่งลำมัน ฮอดไสพอกินได้ เฮาก็ปอกเอาไปนะ ไล่ปอกเอา คือปอกหน่อไม้นะครับ คือปอกหน่อไม้นี่ล่ะ เนี่ยพวกเฮาก็ทำเครื่อง โอ้ย ต้มนี่ว่ามันสุดคูดครับ เห็นขานางฟ้าแผ่แว่ครับ แซ่บหลาย